ก็เป็นปัจจัยไปกันคนละทางนะครับ WTI ที่สหรัฐนะครับลดลงไป1เหรียญ43เซนต์นะครับขณะที่ Brent ของลอนดอนเพิ่มขึ้นไป85เซนต์นะครับ
ค่ะ
ก็มีปัจจัยลบเข้ามาในตลาดสหรัฐค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะในส่วนของปัจจัยทางด้านสต็อกน้ำมันดิบในสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก 4.1 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ล่าสุดนะครับ
อืม
ก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ค่อนข้างมากแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลา 6 สัปดาห์แล้วนะครับตอนนี้ก็เลยทำให้ระดับสต็อกน้ำมันดิบในสหรัฐยืนอยู่ค่อนข้างสูงทีเดียวครับ
ค่ะ แต่ว่านอกจากนี้มีปัจจัยบวกอื่นๆเข้ามาด้วยไหมคะ
ครับในส่วนปัจจัยบวกก็ส่งผลโดยตรงกับทางด้านของตลาดยุโรปมากกว่านะครับโดยเฉพาะในฝั่งของ
ค่ะ
ลิเบียนะครับที่ตอนนี้ปัญหาก็ยังคงมีอยู่นะครับโดยที่การประท้วงเนี่ยก็ยังคงทำให้การส่งออกน้ำมันดิบของลิเบียตอนนี้ลดลงเหลือแค่ 90,000 บาร์เรลต่อวัน จากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะขึ้นไประดับประมาณ 6-7 แสนนะครับตอนนี้ก็ลดลงมาต่ำอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยทำให้ในส่วนอุปทานน้ำมันดิบในแถบแอฟริกาแล้วก็แถบยุโรปเนี่ยค่อนข้างตึงตัวมากขึ้นครับ
ค่ะ นอกจากนี้แล้วถ้าเราไปดูเรื่องของราคาน้ำมันสำเร็จรูปของสิงคโปร์ล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ถือว่าค่อนข้างทรงตัวนะครับน้ำมันดิบดูไบนี่ลดลงเพียงแค่1เซนต์ขณะที่เบนซินและดีเซลลดลงประมาณ
ค่ะ
30-40 เซนต์นะครับก็เลยทำให้ราคาในส่วนของหน้าปั๊มบ้านเราก็น่าจะถือว่าคงทรงตัวได้อีกระยะครับ
ค่ะแต่ไม่น่าจะลดลงหรอกคะเพราะจริงๆก่อนหน้านี้ค่าการตลาดก็สูงลงกว่านี้บ้างนะคะ
ครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักบาท70บาท 80นะครับกลุ่มเบนซินแล้วก็ดีเซลอยู่ประมาณบาท60ก็สิงคโปร์ตอนนี้ไม่ได้เคลื่อนไหวแรงเหมือนทางด้านยุโรปแล้วก็สหรัฐนะครับก็เลยต้องจับตามองอีกสักนิดนึงครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะยัง
ปัจจัยที่ต้องดูหลังจากนี้จะต้องดูเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับในช่วงสั้นนะครับก็จะเป็นทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจของทางด้านสหรัฐนะครับเพราะว่าสัญญาณล่าสุดของทางเฟดที่ออกมาก็คือยังเป็นคงนโยบาย QE อยู่อย่างที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะครับแต่ว่าส่งสัญญาณมาว่าในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงนะครับ ตอนนี้ก็ต้องจับตามองว่าสหรัฐจะฟื้นตัวได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วก็ผลกระทบของ
ค่ะ
government shutdown ด้วยนะครับ
ค่ะ เรามองกรอบความเคลื่อนไหวเอาไว้สำหรับสัปดาห์นี้ยังเป็นกรอบเดิมอยู่ไหมคะ
ครับเรายังคงกรอบเดิมนะครับ WTI ที่
ค่ะ
95-101 แล้วก็ Brent อยู่ที่ 106-112 ครับ
ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ